สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วกับเฮโลนะคะไปซื้อไปซื้อของที่สำเพ็งมานะคะ
ทำไมเจน่าอดไปคะ
สอบค่ะ
เราปิดเทอมแล้ว
เจน่าคะเกิดอะไรขึ้นคะ อดไปเหรอคะ
เราอยู่คนละโรงเรียนกันนะขี้โกงอ่ะแอบไปเที่ยวมา
อันนี้นะคะ
โอ้ยซื้อของมา
ซื้ออะไรมาบ้างครับเด็กจิ๋ว
โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดเด็กอาบน้ำค่ะน้ำพิมพ์เล่นปะ อาบน้ำเสร็จนะคะก็จะมีรถเข็นมาค่ะ
<laughs> อันนี้แบบว่า request เองเลยนะคะรถเข็น
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็จะมี
แล้วก็มีของเยอะแยะมากมายไก่กองมหาศาล
โอ้ยยังลบ ยังลบ
ยังลบค่ะยังลบค่ะยังลบค่ะ
ไม่ทำยังเยอะแยะมากมายไก่กอง
อ๋อยังลบนี่ซื้อไปให้เพื่อนหนูนะลูกซื้อไปแจกเพื่อนๆค่ะ
อ้าวแล้วของเจน่าไม่มีของฝาก
เอออันนี้เฮงอันนี้เฮ
ไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โรอยากเล่นอันเนี้ย
น้ำพิมก็อยากเล่นน้ำพิมอยากเป็นฝ่ายอันนี้อยากเล่นสองอันนี้ที่สุดเลยค่ะ
อ้าว อุ้ยอะไรอ่ะ
หนูอยากแกะรถเข็นเลยได้ไหมคะแกะเลยไหม
นี่คืออะไรอ่ะ
ยังสิลูก
ไม่ไม่ได้
อยากแกะเลยอยากแกะเลยอยาก
งั้นนางก่อนซื้ออะไรอีกคะมีอะไรอีก
เอ้ยของก็สีแกะดีแกะดีแล้ว
อันนี้นะคะก็จะมีตุ๊กตาที่พิมพ์ซื้อค่ะอ้อแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะมอเตอร์ไซค์สำเพ็ง
เขาสีเงิน เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็ก ที่ที่เลือกเหล็กเพราะว่ามัน
อือหือ
ทำยากกว่าไง
ดูนะพิมพ์ขี่นะคะท่านผู้ชมเอาอ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะมอเตอร์ไซค์
รู้ อันนั้น เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็ม นะคะอันนี้นะคะ
อู้อันนี้เป็นคุกกี้วางต่อกัน
อะไรคะ
ส่วนส่วนอันนี้นะคะคือว่าเป็นเป็นนกคาบเหรียญนะคะเป็นนกคาบเหรียญแล้วแล้วมันก็
เอ้ยนกกินเหรียญ
นกเหรียญค่ะส่วนอันนี้นะคะคือ อันนี้นะคะเป็นเหมือนกับว่าให้มาคุมอะค่ะ
ผ้าคลุม
ให้มาคุมอ่ะเดี๋ยวแกะดูอยากแกะดู
อืมอันนี้เป็น
นี่นะคะเดี๋ยวรีวิวให้ดูวันหลังค่ะว่าเป็นไงแต่ว่าหนูขอใส่ถ่ายคลิปเลยนะ
<laughs> อ่ะได้ค่ะได้
โอเคเดี๋ยวหนูพิมพ์ขอไปปิดปิดตัวแป๊บนึง
นั่นนี่อะไรใจโรนั่นอะไรครับ
อันนี้ตกปลา
อืม
อะไรคะเนี่ยปลาโลมานี่ปลาโลมาออกไข่เหรอคะ
<laughs> เด็กจิ๋วอยากได้ค่ะ
ปลาโลมาออกไข่เหรอคะ
ซื้อของอะไรไม่รู้มีดอกไม้พลาสติกเลยด้วย
อะไรอ่ะ
อันอันนี้ชุดชุดชุด
อันนี้ของกี่มาเก็บอยากเล่นเนี่ยเจน่า
ทำนมครกเหรอ
<laughs> ชุดทำกับข้าว
ทำทำได้จริงปะเนี่ย
อากิมบอกว่าเหมือนเมื่อก่อนเอ้ยเดี๋ยวให้เราเอาของให้เรามาให้ดูไหม
ได้ เออ ชุดทำกับข้าว
นี่เหรอคะของน้องพิมพ์
<laughs> ใช่
ซื้ออะไรมาคะเนี่ย
อันนี้อันนี้บิงโกแต่ว่าเราเคยรีวิวบิงโกอีกแบบหนึ่งไปแล้วนี่
ไหนไหนเจโร
เนี่ยเราแต่อันเนี้ยเราอันนี้พิงก็ซื้อมาแต่ว่าเราเราเคย รีวิวของของจีน่าแล้วนี่
แป๊บค่ะ
อ๋ออันนี้กิมบอกว่าอยากเอาไปเล่นเอาไปเล่นกับน้อง
ป้าค่ะกินให้หน่อย
อ๋อ เอ้ยหิมะสีขาวเป็นทอดมันปลากายอร่อยมากเลย
น้องพิมพ์คะยังไงก็ไม่เป็นเอลซ่าสีคะต้องสีฟ้า
เออ
เฮ้ยลายนี้มันเหมือนหมอนที่เขามีอยู่ไงใช่ไหม
อ๋อ
เออหมอนที่อยู่ในรถนะ
โอเคค่ะ
อันไหนมีอะไรอีกคะ
อันนี้ เออปลาโลมา ออกไข่ค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ปลาโลมาออกไข่ค่ะ
จะน่าดูของที่น้องซื้อที่ตลกมั้ย
ทำไมเขาซื้อแปลกๆอ่ะ
อืมดอกไม้พลาสติกไง <laughs> เอามาไหว้พระ
ดอกไม้พลาสติกค่ะ
มาไว้
แล้วมีอะไรคะเด็กจิ๋วบอกยังคะ
น้องแก้วอันนี้เหมือนของเฮโรเลยเฮโรก็มีเป็นหมาเฮโรเคยรีวิวติดแล้วที่ช่องใจแน่น้อย
อันนี้เป็นชุดชุด ครัวนะคะคุณแม่อยากได้ค่ะก็หมดแค่นี้ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตาค่ะตุ๊กตาของหนูพิมพ์ค่ะของเฮโลก็มีค่ะเฮโล
เฮโรก็เอามาด้วย
เห็นไหม พิมพ์ก็มีค่ะ
อืม